งูสองหัว ภาพงูสองหัวที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ หลายคนอาจเชื่อว่ามันเป็นการตัดต่อด้วยโปรแกรมอย่างแน่นอน แต่ความเป็นจริงแล้วมันคืองูสองหัวจริงๆนะครับ ซึ่งมันถูกพบโดยนักชีววิทยาคนหนึ่ง โดยงูสองหัวที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ มันคืองูสายพันธุ์ milk snake นะครับ ถือได้ว่าเป็นงูที่นิยมเอามาเลี้ยงโดยกลุ่มนักเลี้ยงสัตว์แปลกนะครับ และจากตามข้อมูลระบุว่าในงู 10,000 ตัวจะมีโอกาสเกิดงูสองหัวได้ 1 ตัวครับ และเหตุผลที่ทำให้มันเกิดออกมาเป็นเช่นนี้ก็คือว่ามันเกิดจากการที่แฝดแยกไข่ออกมาไม่สมบูรณ์ครับ จึงทำให้หัวของมันแยกออกเป็นสองหัว และมีลำตัวเดียวกันนั่นเอง ซึ่งในธรรมชาติมันเป็นเรื่องยากมากครับ ที่งูลักษณะนี้จะรอดชีวิตได้ เพราะด้วยความที่งูเป็นสัตว์ที่สามารถรับกลิ่นได้ดีครับ ถ้าหัวใดหัวหนึ่งจับสัตว์มากิน หรือมีกลิ่นติดมา อีกหัวจะคิดว่ามันเป็นเหยื่อครับ